โอ้โหหมอกจัดมากครับเนี่ย ผาฮี อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ หมอกเยอะมาก จอดถ่ายวิวนะครับ ฝั่งพม่าเป็นที่ๆเลยนะครับ เราแค่อัปเดตถนน ขาลงผาฮี ชันนะฮะ มีทั้งสูงทั้งชัน ขาลงนี่ไม่เท่าไหร่ฮะ ขาขึ้นนี่ถ้าไม่ชินถนนนี่อันตรายมากนะฮะ ตรงนี้มีดินสไลด์ด้วยนะครับ ดินสไลด์นะ รถนักท่องเที่ยวเยอะนะครับช่วงนี้นะฮะ ช่วงหน้าฝนนี่วิวสวยนะฮะ หมอกสวยบรรยากาศดีนะครับ นี่ฮะข้างทางนะครับจะมีต้นไม้ล้ม ก็เจ้าหน้าที่เขาก็มาตัด ถนนแคบหน่อยนึงนะฮะต้องใช้ทักษะ นะฮะ เห็นไหมครับด้านหน้ามีไม้ล้มนะครับ เจ้าที่เขาตัดแค่ครึ่งทางเองนะฮะครึ่งเลนเองนะ จาก2เลนนะครับ เพื่อใช้ฉุกเฉินก่อนนะครับ เนี่ย แต่บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับ ถนนดีนะฮะอาจจะแคบหน่อยนะครับ วิวข้างบนนี่สูงมากนะฮะแล้วก็ชัน หักศอกนะครับ เห็นไหมฮะที่ชันนะฮะ ขาลงชันนะครับควรใช้เกียร์ L นะครับ เกียร์ต่ำนะฮะ จากนั้นเราก็ผลักเป็นเกียร์ D D2 นะฮะ ขึ้นเขานะครับ ถ้า คนที่ขับรถบ่อยๆและชินทางบนเขา ถือว่าขับได้นะฮะขับได้ถือว่ามาได้นะฮะรถเล็กก็มาได้นะ เหมือนรถของผมนี่ครับ รถผมนี่เครื่อง 1,200 เองนะครับ มาได้สบายเลยฮะ ใจต้องถึงหน่อยนะฮะเพราะว่ามันชันแล้วก็มีโค้งหักศอกนะครับ นี่ผมทำคลิปให้ดูนะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้ทำตั้งแต่ต้นตอนลงจากผาฮีมานะครับ ตั้งแต่ฐานทัพ ดอยช้างมูบนะครับ เพิ่งมาทำเมื่อกี้ฮะ เนี่ย ขาลงจะสบายหน่อยนึงนะฮะแต่ควรใช้เกียร์ต่ำนะครับ ขับช้าๆนะฮะระมัดระวังนะฮะเพราะ รถสวนมีนะครับรถนักท่องเที่ยวเยอะนะครับช่วงนี้นะฮะเป็นวันหยุดยาวนะครับ ที่เห็นข้างๆก็จะเป็นป้อมทหารนะคะเพราะฝั่งซ้ายมือนี้เป็นพม่านะฮะ ขวามือก็เป็นฝั่งไทยเราเองนะฮะส่วนถนนนี่เป็นของไทยนะครับ ส่วนถนนนี่เป็นของไทยนะฮะ ขวามือก็คือป่าขวามือริมทางนี่ก็คือพม่าเลยนะครับ เห็นไหมฮะรถเล็ก ขึ้นมาได้นะครับ ใช้ความระมัดระวังและถนัดหน่อยนะครับ นี่ฮะ ทางจะโค้งหักศอก หักศอกและชันด้วยนะครับ หักศอกและชันนะฮะควรใช้เกียร์ต่ำนะฮะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ขาลงหักศอก แบบ หลายหักเลยนะฮะ จะลงไปแถวผาฮีก่อนถึงผาฮีก็เป็นสวนคุณปู่ ร้านกาแฟดังนะฮะ นี่นะครับ นี่ขาลงชันมากนะฮะ ควรใช้เกียร์ต่ำระมัดระวังนะฮะขับช้าๆนะฮะเพราะว่า ถนนแคบมาก ใครที่มีมอไซค์ที่จะเอามอไซค์มาเองนะฮะก็ควรระมัดระวังด้วยนะฮะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะฮะ ฝนตกถนนลื่นนะฮะ นี่ครับหักศอกนะฮะ หักศอกขวานะครับชันมากนะฮะศอกขวานิดเดียวเองนะฮะก็จะเป็นหักศอกซ้ายนะครับเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่รถที่ใช้อยู่บน ภูเขาบนดอยแบบนี้จะเป็นรถ 4 wheel ขับ 4 นะครับ แต่พวกเราเป็นรถ เล็กนะฮะ อยู่ที่ราบนะฮะบ้านอยู่ข้างล่าง ก็ใช้แค่ ขับ 2 ธรรมดาเองนะครับ ขับ 2 ออโต้นะฮะรถผมเกียร์ออโต้นะฮะขึ้นได้สบายนะนี่เห็นไหมนี่ชันมากเลยนะฮะ ชันมากนะครับนี่ครับ นี่ครับ 40-45 องศานะครับ ขาลงนะฮะ ค่อยๆนะฮะอย่าแตะเบรกยาวนะครับ แตะเบรกแบบ ติดเลยนะฮะแบบติดหยุดเหมือนหยุดรถจะหยุดนะฮะแล้วค่อยปล่อยนะครับ ไปอีกแล้วก็แตะ ก็เหมือนรถจะหยุดใกล้จะหยุดแล้วก็ปล่อยนะฮะ พอถึงถนนที่ราบ ก็เปลี่ยนเกียร์วิ่งตามสบายเลยนะครับ นี่นะฮะ ในภาพอาจจะเหมือนดูเร็วนะฮะแต่ผมขับช้ามากนะครับนะนี่20เองนะครับ บางช่วงก็ไม่ถึง20ค่อยๆไต่ไปนะครับ โค้งชันนะครับ นี่นะฮะ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ขึ้นมาตลอดเลยนะครับ แต่ว่าขึ้นมานี่ถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่านะฮะ คุ้มค่านะครับวิวสวยมากนะครับ แฟนผมนี่ถ่ายรูปจนแบตหมดเลยนะครับ ใส่ลายป้ายสีนะครับ นี่นะ ชอบมากนะฮะ เดี๋ยวลงรูปให้ดูนะฮะเขียวอือเลยนะครับ ตามธรรมชาติเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะเจอหักศอกอีกแล้วนะครับนี่ครับ ข้างหน้านะนี่ชันนะครับ ประมาณ 30-40 ประมาณ 30-40 องศานะ หักศอกนี่โค้งเลยนะฮะตีโค้งนี่อย่างนี้เลยนะ ตีโค้งเสร็จหักศอกลงอีกนะครับ โค้งซ้ายอีกนะครับนี่ครับ ดีนะฮะช่วงนี้กว้างหน่อยนะครับ นี่นะฮะ วันนี้วันหยุดยาวด้วยนะฮะรถเยอะนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทำงานนะครับเนื่องจาก บาดเจ็บที่ ข้อเอ็นนิ้วขวานะครับ อักเสบนะครับ2เส้นนะ เอ็นอักเสบฉีก2เส้นนะฮะ ก็เป็นวันหยุดก็ถือโอกาสพาครอบครัวพา หนีนะครับไม่ใช่พาครอบครัวหนีลูกเที่ยวนะโครงการหนีลูกเที่ยวนะครับ เที่ยวกัน2คน สามีภรรยาเองนะฮะเห็นข้างล่างไหมฮะ ข้างล่างไกลๆนะคือในเมืองนะครับ ส่วนที่เราอยู่นี่บนภูเขานะครับ เห็นไกลๆนู่นนะฮะนี่ชันนะครับ ครับระมัดระวังหน่อยนะครับ ใครเขาจะแซงไปก่อนก็ปล่อยให้เขาแซงนะครับ อย่าจี้ตูดนะฮะขับห่างๆกัน ใครเขาจะแซงก็ให้เขาแซงไปก่อนนะครับเพราะว่าถนนมันแคบนะคะ แซงกันลำบากนะรถที่จะสวนขึ้นมาก็มีนะครับ เพราะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ วิวดีมากนะฮะสถานที่กางเต็นท์ ช่วงนี้ก็มีเยอะนะฮะเขาเริ่มทำกันแล้วนะ เริ่มแผ้วถางสถานที่ต่างๆให้เรียบเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์พักผ่อน ดูธรรมชาติกันนะครับ นี่นะฮะ นี่เจอโค้งอีกแล้วนะครับ โค้งหักศอกนะครับ ค่อยๆลงนะฮะ อย่าขับเร็วนะไม่งั้นจะอยู่ในป่าข้าวโพดเลยนะฮะเนี่ย โค้งนี้เขาเรียกว่าโค้งหมูป่านะฮะที่เขาคุยกันไว้นะ โค้งหมูป่านะครับ หมูป่าเคยมาถ่ายรูปตรงนี้นะก่อนติดถ้ำนะครับ ตรงซ้ายมือนะฮะจะเป็นแคร่ เดิมๆนะมีป้ายหายไปแล้วนะครับ นี่ก็โค้งอีกแล้วนะฮะ โค้งหักศอกอีกแล้วนะครับ ตัว S นะฮะถ้าใช้โดรนบินจะเห็นนะครับว่าเป็นตัว S นะครับ S ยาวเลยฮะ โค้งหักศอกเลยนะครับเนี่ย มาได้ครับมาได้ครับเครื่องเล็กมาได้ฮะเครื่อง 1,200 อย่างนี้ฮะออโต้อย่างนี้ฮะ ขอแค่ให้คุณชำนาญทางก็พอนะฮะ มือใหม่ก็มาได้นะครับให้ชำนาญทางนะฮะ จะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะขอให้ชำนาญทางเกี่ยวกับทางโค้งขึ้นเขาอย่างนี้นะครับ มาได้นะฮะเนี่ย โค้งหักศอกลงนะฮะโค้งตัว S นะครับ เนี่ยฮะ เลยโค้งนี้ลงมาก็จะเป็นสวนคุณปู่นะฮะร้านกาแฟดังของอำเภอของ บ้านผาหมีนะฮะ เมื่อกี้ตอนขึ้นมารถเต็มเลยนะไม่มีที่จอดนะ ตอนนี้เริ่มซาไปบ้างนะเพราะว่านักท่องเที่ยวเริ่มขึ้นไปทางด้านหลังผมนะฮะก็คือดอย ฐานทัพทหารนะฮะ ดอยช้างมูบนะฮะ ผมก็กลับมาจากที่นั่นแหละครับ ตรงไปที่นั่นเลยฮะเพราะว่าสวนคุณปู่นี่เคยมาหลายครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นขากลับนะครับเราจะกลับบ้านเรานะฮะ เนี่ย ขวามือนี่ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ แต่ละที่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวิวสวยๆทั้งนั้นเลยนะ นี่นะครับ หลังจากนี้ไปจะเข้าเขตหมู่บ้านผาหมีนะฮะ หลังจากนี้ไปจะเข้าเขตหมู่บ้านผาหมีแล้วก็จะ แคบกว่านี้อีกนะฮะในถนนในหมู่บ้านนะฮะแคบกว่านี้อีกนะครับ สังเกตสองข้างทางที่ใกล้หมู่บ้านแล้วจะเป็นสวนนะครับ นี่นะฮะขวามือก็จะเป็นร้านกาแฟ เปิดใหม่เยอะแยะเลยนะฮะ สองข้างทางก็จะเป็นสวนแล้วนะครับเพราะว่า จะได้เข้าเขตหมู่บ้านแล้วฮะเริ่มอยู่ที่ราบแล้วนะฮะไม่ชันแล้วนะตอนนี้ไม่ชัน ใช้เกียร์ดีธรรมดานะครับ ช่วงนี้นะครับ ไปได้สบายเรื่อยๆนะฮะ ขับประมาณ30นะครับ นี่เริ่มเห็นแล้วนะครับ ดอยหรือภูเขาต่างๆที่เราอยู่ด้านบนเห็นนะเริ่มลงมาข้างล่างนะ ฮะ เห็นชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้ก็ทำมาหากินเข้าป่า หาของป่ากันนะครับโดยเฉพาะ หน้านี้ก็คือหน่อไม้กับเห็ดนะครับ นี่นะฮะสถานที่ กางเต็นท์หรือว่าร้านกาแฟเปิดใหม่นะครับ นี่นะ โซนนี้ จะไม่ค่อยชันแล้วนะครับ ที่ลามจะเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นบ้านชาวบ้านนะครับ นี่ฮะแต่โค้งมีโค้งนะฮะแต่ว่าไม่ชันนะครับ จะโค้งไปโค้งมาตามถนนนี่นะครับ ทิ้งระยะห่างหน่อยหนึ่งนะฮะตอนนี้จะเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ ในหมู่บ้านนี้ถนนจะแคบกว่านี้อีกนะครับ ในหมู่บ้านนี่ถนนจะแคบกว่านี้อีกนะครับ เนี่ยส่วนในหมู่บ้านนี่เป็นร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟเยอะมากนะฮะ ในหมู่บ้านนี่นะฮะ นี่ฮะ เราลงไปนะฮะ ตรงไปที่จะไปลงห้วยน้ำลินนะฮะอีกที่หนึ่งนะฮะส่วนเราจะเลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านนะฮะเพื่อจะลงบ้านผาหมีนะฮะเขาเรียกว่าบ้านผาหมีนะครับ เนี่ยทางจะแคบ แคบมากนะครับ ถามว่า รถสวนกันได้ไหมไม่ได้นะฮะ ต้องมีคันใดคันหนึ่ง จอดข้างทางหลบก่อนนะครับ นี่นะฮะแคบมากนะครับ โฮมสเตย์จะเยอะนะฮะแล้วก็ร้านกาแฟเยอะมาก ควรใช้เกียร์ต่ำนะครับผม นี่นะครับโค้งแล้วก็ชันนะฮะ เห็นไหมครับ โค้งแล้วก็ชันนะฮะ ส่วนข้างทางก็จะเป็นบ้านเรือนชาวบ้านนะฮะ ถ้าว่าชาวบ้านที่ มีทุนหน่อยนึงเขาก็จะลงทุนทำร้านกาแฟร้านอาหารนะครับ กาแฟผาฮีนี่จะดังนะครับ ดังทั่วโลกเลยนะฮะกาแฟผาเลยกาแฟผาฮีนะครับ ได้เม็ด พันธุ์พระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ปลูกมาหลายสิบปีแล้วฮะ 40-50 ปีแล้วครับ นี่นะฮะชาวบ้านก็ขายของ สองข้างทางเขาเปิดเป็นโฮมสเตย์นะครับ บางที่ก็เป็นร้านกาแฟนี่ก็โค้งหักศอกนะครับ หักศอกและชันด้วยนะฮะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวคนต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ผมคนในพื้นที่นะฮะแค่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ แนะนำถนนหนทางนี่เห็นไหม จะสวนกันลำบากต้องจอด เพราะมันแคบมากนะครับ นี่เราไต่ระดับลงมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยต้องตีโค้งกว้างๆนะฮะเพื่อให้เขาได้ ส่งรถขึ้นมานะฮะเพราะว่ารถเราเป็นรถขาลงนะฮะ ต้องแบ่งน้ำใจให้เขาด้วยนะครับ เพราะขาขึ้นเป็นการส่งรถ ขึ้นนะฮะ มันจะลำบากนะครับ ขาลงก็ค่อยๆลงนะเห็นไหมร้านกาแฟ ข้างทางจะเยอะมากเลยฮะแถวนี้ก็สวยนะครับไม่ใช่ไม่สวยนะฮะ วิวสวยมาก ผมยังเที่ยวไม่หมดเลยนะฮะมาแต่ละครั้งมา 4-5 ครั้ง ก็ยังเที่ยวไม่หมดฮะ ยังไม่ครบสถานที่ต่างๆนะ สถานที่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ค่อยๆลงนะฮะ ผมก็จะลงเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะแต่ถนนแคบมากนะฮะ เห็นไหมครับ คนที่ต้องชำนาญทางเท่านั้นนะฮะที่ขึ้นมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็ก รถตู้ ปิกอัพ ขึ้นมาได้นะฮะ เนี่ยกาแฟดอยผาหมีนะครับข้างล่างนี่ดอยผาหมีนะ ส่วนที่ผมไปถ่ายรูปกินกาแฟกับแฟนเมื่อกี้เป็น ผาฮีนะฮะนั้นจะชันกว่านี้นะหักศอกชันกว่านี้ฮะถนนไม่ค่อยจะดีด้วยฮะ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ นี่เราลงมาข้างล่างแล้วรถ ถึงตอนนี้ถนนจะกว้างแล้วนะครับ นี่นะฮะ โรงเรียน พ่อหลวงอุปถัมภ์5นะฮะ นี่เราจะเลี้ยวซ้ายตามถนนนะลงไป ที่ราบหมู่บ้านข้างล่างนะครับ นี่นะฮะ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ นี่นะ ถ้าพ้นจากนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับร้านอาหารหรือว่าหมู่บ้านนะฮะ เพราะโซนนี้เป็นโซนชันแล้วก็หักศอกขึ้นมานะฮะ ยังไม่มีร้านอาหารหรือหมู่บ้านแล้วนะครับ บ้านคนแล้วนะจะมีแต่ สวนส้ม สวนอะโวคาโด อย่างนี้นะฮะ แต่ละสวนก็ทำเป็นร้านกาแฟนะครับ นี่ฮะ ลงมาเรื่อยๆนักท่องเที่ยวหรือว่าเด็กๆที่เขาหยุดยาวกันเขาก็พากันขึ้นมาเที่ยวนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะผมจะปล่อยความเร็วขึ้นนิดนึงนะฮะเพราะว่าถนนกว้างแล้วก็มันไม่ค่อยชัดละ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็คือหมีนะฮะ ที่ฉายาเรียกว่าบ้านผาหมีนะครับ เห็นข้างหน้านี่หมีนะครับ นี่นะฮะ โค้งลงมาแล้วนะครับเนี่ย ด้านหน้านี่มีวัดด้วยนะฮะสำนักสงฆ์นะฮะ นี่ฮะเราไต่ระดับลงมาแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ทีนี้เราก็วิ่งยาวเลยนะฮะจนถึงหมู่บ้านจนถึงถนน หลวงข้างล่างเลยนะฮะถนนพหลโยธินนะครับ จากถนนนี้ไปก็ไม่มีที่โค้งอะไรตามถนนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ตามถนนไปเรื่อยๆ โซนนี้จะกว้างหน่อยนึงนะฮะ แต่จะมี ด่านทหารคอยตรวจ ความดูแลอยู่นะครับว่าใครขึ้นใครลงเขาก็ถามเป็นห่วงนะครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับเนื่องจากเป็นค่ายทหารนะครับ